รอชมแก เอาแกไม่ได้หรอก ไม่ใช่
วุ่นวาย มีเสียงให้ดิเดี๋ยวมีเสียงให้ดิ มีเสียงให้ดิมีเสียงให้ดิ มีเสียงให้ดิ มีเสียงดิมีเสียงดิมีเสียงดิเดี๋ยว ใช่ใช่แล้ว มีเสียงให้ดิน้องน้อง
โอ้ยโอ๊ต ไปก่อน นี่ก่อน ไปโอ๊ตคนนะคนนะ โดนโดนโดน
ระดับนี้แล้ว
นี่
ตั้งใหม่นะ หยุด เฮ้ย